ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงวันนี้กันดีครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้ มาแล้วบราซิลหัวใจไทย ยาสมินคาโดโซประเดิมตัวจริงเกมทีมชาติบราซิลพบสหรัฐอเมริกา โดยกันนี้ทางด้านของจัสมินคาโดโซนักเตะหญิงบราซิลเติบโตที่ประเทศไทย และเคยเปิดใจอยากจะเล่นให้กับทีมชาติไทย แต่ว่าติดเงื่อนไขในบางประการจึงยังไม่สามารถที่จะเล่นให้กับทางทีมชาติไทยในครั้งนี้ได้ โดยล่าสุดตันจัสมินคาโดโซคนนี้นะครับนักเตะหญิงบราซิลหัวใจไทย ประเดิมลงสนาม ตัวจริงครั้งแรกกับทีมชาติหญิงบราซิลชุด ยู สิบเจ็ด ปี ในเกมอุ่นเครื่องพบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกา เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนจะลุยศึกฟุตบอลหญิง ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ โดยงานนี้นะครับทีมชาติบราซิล ยู สิบเจ็ด ปี ได้ประตูขึ้นนำสหรัฐอเมริกาไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ นาทีที่ หกสิบเก้า ก่อนที่สุดท้ายแล้วทีมชาติบราซิล ยู สิบเจ็ด ปี จะพ่ายแพ้กับทางด้านของทีมชาติสหรัฐอเมริกาไป หนึ่งต่อสาม อย่างไรก็ตามขอแสดงความยินดีกับน้องจัสมินคาโดโซที่ได้เห็นเธอสวมเสื้อทีมชาติบราซิลในครั้งนี้กันด้วยครับอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะจัสมินคาโดโซงานนี้ถือว่าไปรุ่งอย่างแน่นอนเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ หาได้ยังไงสู้เพื่อทีม สุภโชคยันฟิตเต็มสูบ ทุกเกมซัปโปโรคือนัดชิงนะ โดยกันที่ทางด้านของสุภโชคยันชัดไร้ปัญหาการบาดเจ็บ กลับมาฟิตสมบูรณ์แบบกันอีกครั้ง เชื่อมั่นเพื่อนร่วมทีมซัปโปโร สู้เต็มที่กับเกมที่เหลือ สิบเอ็ด นัดสุดท้าย เสมือนนัดชิงชนะเลิศในครั้งนี้หลังจากสุภโชคสารชาติคัมแบ็กลงสนามให้กับทางด้านของฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรรอบสองเดือนครึ่งหรือ เจ็ดสิบห้า วัน จากการยิงไปหนึ่งจ่ายไปหนึ่งช่วยทีมเปิดบ้านเอาชนะซากาเดสึไป ห้าต่อสาม ศึกฟุตบอลเจวันลีกฤดูหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นัดที่ ยี่สิบเจ็ด ประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาทำให้ต่อลมหายใจหนีตกชั้นกันอีกครั้ง โดยตามหลังโซนปลอดภัยอันดับที่ สิบเจ็ด อย่างโซนันเบมเบเร่อยู่ถึง สิบ แต้มในขณะนี้ล่าสุดทีมงานข่าวได้รับการเปิดเผยสภาพความฟิตในตอนนี้ของดาวเตะในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ที่กลับมาได้ถูกที่ถูกเวลาในช่วงท้ายของฤดูกาล ตอนนี้ร่างกายของผมก็กลับมาสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่มีปัญหาครับแน่นอนว่าความพร้อมช่วยทีมเต็มที่ในทุกนัดที่ลงเล่นเพื่อทำเป้าหมายของพวกเราให้ได้ในปีนี้ เราต้องโฟกัสในทุกเกมที่เหลืออยู่เรามีการพูดคุยกันเยอะมากในช่วงเวลานี้เพื่อนร่วมทีมทุกคนรวมถึงโค้ชมิชามิเฮโรเปโตรวิชเรามีเป้าหมายเดียวกันคือการอยู่รอดในเจลีกต่อไปฉะนั้นกับแมตช์ที่เหลือเราต้องพยายามจะเก็บแต้มให้จงได้ทั้งหมดในครั้งนี้ฝากแฟนบอลจากทางด้านของคอนเซซัปโปโรรวมถึงแฟนบอลชาวไทยร่วมเชียร์ทีมของเรากันด้วยนะครับสำหรับหน้าของฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรนั้นจะลงเตะฟุตบอลถ้วยเอ็มเพอเรอร์คัพ สองพัน ยี่สิบสี่ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ไปเยือนเชฟยูไนเต็ดชิบะทีมจากเจลีกทูเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก่อนจะกลับมาเตะศึกฟุตบอลเจลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นัดที่ สิบแปด ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ไปเยือนจูบิโรอิวาตะที่สนามยามาฮ่าสเตเดียมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง เอ เอส Play ของสยามสปอร์ต สอง ในครั้งนี้ ทั้งนี้แฟนบอลชาวไทยสามารถชมเกมการถ่ายทอดสดแบบสดๆนะฮะตลอดฤดูกาลแข่งขัน สองพันยี่สิบสี่ แบบติดขอบจอเชียร์ได้ทุกที่ทุกเวลาผ่าน เอ เอส Play บนช่องสยามสปอร์ตเท่านั้นเพียงสมัครแพ็กเกจรับชม หกสิบเก้า บาทสำหรับรับชมรายเดือนและสมัครดอกจันหกเจ็ดเจ็ดดอกจันแปดชาร์ปโทรออกหรือคลิกนะฮะที่เฉพาะลูกค้า เอ เอส ในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองครับเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับชำแหละ ห้า ประเด็นเจลีกนัดที่ สิบเจ็ด สุภโชคคัมแบ็กโหดซิล เอ็ม วี พี นะ โดยแมตช์วีคที่ สิบเจ็ด ศึกฟุตบอลเจลีกหนึ่งประเทศญี่ปุ่นจบลงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยอย่างสนุกนะฮะกับความเข้มข้นที่มีมากขึ้นทั้งกลุ่มในการลุ้นแชมป์และก็โซนหนีตกชั้นโดยเฉพาะการกลับมาของสุภโชคสารชาติที่หายเจ็บทันเวลาพอดิบพอดี พร้อมที่กับงัดฟอร์มกระชอนทันทีว่าแล้วเรามาดูกันสักหน่อยว่า ห้า ประเด็นที่ว่าควันหลงหลังเกมนั้นมีอะไรกันบ้างเริ่มไปที่ หนึ่ง นะฮะคัมแบ็กจัด หนึ่ง ลูก หนึ่ง แอสซิสต์สุภโชคสารชาติกลับมามีชื่ออีกครั้งให้กับฮอกไกโดคอนซัปโปโรและก็ได้โอกาสกระทันหันก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นลงตัวจริงแทนที่ยูยะอาซาโนะที่ได้รับอาการบาดเจ็บช่วงวอร์มอัพถือว่าเป็นการลงเล่นให้กับพนักของคอนซาเดซัปโปโรรอบ สิบ เกมหรือว่ารอบ เจ็ดสิบห้า วันในครั้งนี้เลยทีเดียวเลยนะ โดยดาวเตะวิชกเปรายนี้มีส่วนสำคัญที่ช่วยทีมเป็นอย่างมากจากการยิงไปหนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์พาทีมเปิดบ้านเอาชนะซากาเดสึไป ห้าต่อสาม พร้อมกับคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำแมตช์นี้หรือว่า เอ็ม วี พี ไปครองเรียกว่าการกลับมาของเจ้าเช็คกับ หกสิบสี่ นาทีที่อยู่ในสนามจะช่วยยกระดับทีมในการหนีตกชั้นช่วงท้ายซีซั่นในครั้งนี้อย่างแน่นอน ต่อมาข้อที่สองซัปโปโรมีลุ้น สิบเอ็ด นัดสุดท้าย จากการที่เอาชนะซากาเดสึไป ห้าต่อสาม เก็บ สาม แต้มสุดสำคัญทำให้ฮอกไกโดคอนซัปโปโรต่อลมหายใจในการลุ้นหนีตกชั้นโดยเก็บเพิ่มเป็น สิบเก้า แต้มจากทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัดกับโปรแกรมที่เหลือให้กอบโกยอีก สิบเอ็ด เกมสุดท้ายในครั้งนี้ ซึ่งจากนี้ทุกเกมที่เหลืออยู่ถือเป็นนัดชิงชนะเลิศของพวกเขาในครั้งนี้ก็ว่าได้ ตอนนี้พลพรรคนกข้าแมวเมืองแดนเหนือตามหลังโซนปลอดภัยอันดับที่ สิบเจ็ด อย่างโชนันเบมบาเร่อยู่ สิบ แต้มกับ สิบเอ็ด นัดที่เหลือคิดเป็น สามสิบสาม แต้มและยังมีโอกาสลุ้นได้ยาวๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกเขาก็ต้องเก็บแต้มให้จงได้ทุกนัดที่ลงสนามห้ามพลาดง่ายๆอีกเด็ดขาดถ้าทำได้อย่างนี้มีโอกาสรอดก็เช่นเดียวกัน ต่อมาข้อที่สามจ่าฝูงปลดล็อกชัยแล้ว โดยกันนี้ เอฟ ซี มาซิดะเชเวียกลับมาปลดล็อกชัยชนะในรอบ สี่ เกมได้อีกครั้ง หลังเปิดบ้านไล่ถล่มจูบิโลอิวตะไปอย่างขาดลอย สี่ต่อศูนย์ ทำให้เก็บเพิ่มเป็นทั้งหมด ห้าสิบสาม แต้ม ทิ้งห่างอันดับ สอง อยู่ สี่ แต้ม งานนี้ทีมน้องใหม่ต้องอย่าสะดุดอีกครั้ง เพราะทีมที่ตามมากำลังเร่งเครื่องสุดฤทธิ์เพื่อจะก้าวขึ้นมาแซงนั่งจ่าฝูงในครั้งนี้เช่นเดียวกันสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนั่นก็คือซานเวเช่ฮิโรชิมาที่บุกไปชนะนาโกย่าแกรมปัส สองต่อหนึ่ง ส่งผลให้พวกส่งผลให้พวกเขาชนะรวด ห้า เกมติดต่อกัน พุ่งทะยานขึ้นนั่งรองจ่าฝูง หมายทั้งหมด สี่สิบเก้า แต้ม หากทัพพลธมูสีม่วง ยังฟอร์มร้อนแรงแบบนี้ไม่หยุดทำตัวเป็นเพื่อนบ้านผู้น่ารำคาญ ก็อาจจะสร้างความกดดันให้กับผู้นำในช่วงเกมที่เหลืออยู่ในครั้งนี้ก็เป็นได้ และข้อต่อมาข้อที่สี่นะฮะ เกิดอะไรขึ้นกับทีมดังของไซตามะโดยอุระวะเรดสะกดคำว่าชัยชนะไม่เป็นอีกครั้ง ห้า เกมติดต่อกันแล้ว โดยล่าสุดไปเยือนทำได้เพียงแค่เสมอกับทางด้านของจืดกับคาชิมะแอตเลอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ ทำให้พวกเขามีทั้งหมด สามสิบห้า แต้ม รั้งอันดับที่ สิบ ของตารางคะแนน ตามจ่าฝูงถึง สิบแปด แต้ม โอกาสไปลุ้นแชมป์แทบจะไป อ่า ไปไม่ได้แล้ว แม้ตามทฤษฎีจะมีโอกาสอยู่ก็ตามทีซึ่งมาติอัสฮอกโมเข้ามาคุมทัพปีศาจแดงแห่งเอเชีย ปีนี้ปีแรกยังหารูปแบบการเล่นที่เป็นมาตรฐานไม่ได้เลย ขนาดฟุตบอลถ้วยตกรอบไปหมดแล้ว หรือลงเล่นแค่ในเจลีกหนึ่งอย่างเดียว ยังไม่สามารถจะสร้างความน่ากลัวให้กับคู่ต่อกรได้ และหากว่ายังเร่งเครื่องไม่ขึ้น สิบเอ็ด เกมสุดท้าย หลังจบฤดูกาลในครั้งนี้ ก็อาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งของทีมแกร่งจากจังหวัดไซตามะในครั้งนี้ก็เป็นได้นะ และข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะผม หายเข้ากลีบเมฆ สี่ เกมติดหากนับเฉพาะศึกเจวันลีกนับตั้งแต่แมตช์วีคที่ ยี่สิบสอง วันที่ หก กรกฎาคมที่ผ่านมาคือเกมสุดท้ายที่ได้เห็นเอกนิษฐ์ปัญญาลงสนามให้กับอุระวะเรดในแมตช์ที่ไปเยือนแพ้ชนันเบมบาเร่ สองต่อสาม จากนั้นเจ้าบุ๊กก็หลุดโผรายชื่อทั้งตัวจริงและตัวสำรองจนถึงเกมล่าสุดที่เพิ่งจบลงไป ถึงตอนนี้ดาวเตะชาวจังหวัดชาวไทยวัย ยี่สิบสี่ ปีไม่มีชื่อ สี่ เกมติดต่อกันแล้ว แม้ว่าจะลงฝึกซ้อมกับทีมในทุกๆวัน โดยนักเตะแกนหลักหลายคนของปีศาจแดงแห่งเอเชีย หายเจ็บกลับมาทำให้เจ้าบุ๊กเองนั้นกลายไปเป็นตัวเลือกรองของเฮดโค้ชชาวใหญ่ชาวนอร์เวย์ทันทีหวังว่าในอีก สิบเอ็ด นัดที่เหลืออยู่สุดท้ายของฤดูกาล แฟนบอลชาวไทยจะได้เห็นเจ้าบุ๊กลงสนามในครั้งนี้ให้ได้มากที่สุดนะนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ อนาคตของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ไทยสะเทือนเวทีโลก ทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ฟอร์มสุดแกร่ง โค่นเอาชนะทีมชาติเอกวาดอร์ศึกชิงแชมป์โลก โดยการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม ณ ประเทศเปรู กับสาวไทยอยู่กลุ่ม บี ร่วมสายกับจีน ตุรกี และก็เอกวาดอร์โดยทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปี พบทีมชาติเอกวาดอร์ในวันที่ สิบแปด สิงหาคม ถ่ายทอดสดทางช่อง วี บี ที วี เอฟ ในครั้งนี้ ผลปรากฏว่าทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มแกร่งนะฮะคว้าชัยชนะแรกของศึกชิงแชมป์โลกไล่หวดเอาชนะทีมชาติเอกวาดอร์ยอดทีมแกร่งจากอเมริกาใต้ไปได้ สามต่อศูนย์ เซตรวดคือ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และก็ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมสาวไทย ยู สิบเจ็ด ปีมีคิวพบกับทีมชาติตุรกีวันจันทร์ที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ถึงนี้ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ